Y เท่ากับ ln เราก็จะมองอันนี้ทั้งก้อนนะครับเป็น u ครับก็ เอาสูตร diff ln u มาเทียบนะครับ สำหรับคนไม่ค่อยแน่นนะ ก็1ส่วน u ก็คือ1ส่วน arctan ทั้งก้อนนี้นะครับ แล้วเราก็ diff arctan ต่อ นะครับก็เอาสูตร arctan มาเทียบ เราก็จะมองตัวนี้นะครับ เป็น u ตัวใหม่เป็น u ตัวที่2แล้วกัน ก็ขึ้นมาใหม่นะครับ diff ครับ แล้วก็เทอมนี้ มันยาวนะครับ ก็เขียนย่อๆเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกัน แล้วก็ diff arctan ก็คือ1ส่วน1บวก u ตัวใหม่กำลังสองนะครับ ก็คือตัวนี้ยกทั้งหมดยกกำลังสองก็เป็น x กำลัง1ก็กลายเป็น x กำลังสอง e กำลัง 5x ก็กลายเป็น e กำลัง 10x แล้วก็ diff u 2อีกทีนะครับมันก็คือ diff ผลคูณใช่ไหมครับ ก็คือหน้า นะครับแล้วก็ diff หลังก็คือ diff e กำลัง 5x นะครับ diff e กำลัง 5x อันนี้เป็นสูตรลัดที่เราเคย สอนเมื่อคลิปก่อนนะครับ มันก็จะได้ 5 ก็เปรียบเป็น a นะครับ ก็เป็น 5e กำลัง 5x เพราะงั้น diff หลังก็คือเนี่ย 5e กำลัง 5x ครับ แล้วก็บวกด้วย หลัง ก็คือ e กำลัง 5x diff x นะครับ diff หน้าก็คือ diff x ก็ได้ 1 ก็ไม่ต้องทำอะไร โอเคบรรทัดต่อไปก็น่าจะตอบนะฮะ เปลี่ยนสีดีกว่า y diff เท่ากับ ตัวร่วมมีนะครับ คือ e กำลัง 5x ก็ดึงออกมาข้างนอก ข้างหน้า แล้วก็ วงเล็บ 5 ก็คูณกับ x แล้วก็บวก 1 นะครับวงเล็บปิด อันนี้ก็คือตัวเศษ ตัวส่วนนะครับสี่เหลี่ยมซึ่งเรา ไม่อยากเขียนครับเพราะมันยาวนะครับก็ บรรทัดต่อก็กลับมาเขียนใหม่เป็น arc tan x e กำลัง 5x แล้วก็คูณด้วยเทอมส่วนนี้นะครับ ครับก็จบข้อนี้นะครับ ครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับก็ ให้ diff arc sin นะครับ แล้ว cos e กำลังลบ x เนี่ยนะครับเรามองให้เป็น u นะครับ ก็มาเทียบสูตร diff arc sin u นะครับ เราก็มาขึ้นที่บรรทัดนี้นะ y diff นะครับเท่ากับ1ส่วน แล้วก็เขียน1ลบ <coughs> u กำลัง2ก็จะได้ cos นะครับ e ลบ x กำลัง2ไว้ตรงนี้ แล้วก็หารไป นะครับแล้วก็คูณ diff u นะครับก็คือ diff cos e กำลังลบ x ขึ้นบรรทัดใหม่ diff cos u นะครับมันจะเป็น u ตัวใหม่นะครับ diff cos มันก็จะได้ลบ sin u แล้วก็ diff u อีกทีหนึ่ง diff หาที่ว่างๆเขียน diff e กำลังลบ x นะครับ มันก็จะเท่ากับ ตรงนี้มันคือลบ1ใช่ไหม เพราะงั้น ค่า a ก็คือลบ1แล้วก็ e กำลังลบ x นะครับ มันจะตาลายไปเลย มันก็จะคูณด้วยเทอมนี้ที ใส่วงเล็บจะได้ตามไม่ลาย คูณลบ e กำลังลบ x แล้วเราอย่าลืมไปตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นรูท ข้างล่างนะครับ1ลบคอสกำลังสอง ได้อะไรครับก็ได้ไซน์กำลังสอง แล้วก็เอา ข้างในของมันมาเขียน จะเท่ากับ ลบลบก็เป็นบวกนะครับ e ลบ a e ลบ x นะครับคูณ sin e กำลังลบ x หารด้วย sin กำลังสอง e ลบ x แล้วตรงนี้มันจะแบ่งได้2กรณีนะครับกรณีแรก เมื่อ sin e ลบ x นะครับ มากกว่าเท่ากับ0มันจะเท่ากับ sin นะครับจะได้ อันนี้ถอดรูทมามันก็จะได้เป็น sin นะครับ ก็จะตัดก็จะตอบตัวนี้ แล้วก็กรณีที่2นะครับ sin e กำลังลบ x น้อยกว่า0นะฮะ มันจะกลายจากบวกมันก็จะกลายเป็นลบนะ ผลที่ตามมานะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะหาร ลบ มันก็จะกลายเป็นลบ e กำลังลบ x นะครับ ก็จะมีอยู่2คำตอบ จาก2กรณีนะครับ 2เทอมนะครับ ก็เทอมแรกนะครับ5กำลัง sin x เนี่ยมันจะอยู่ในรูปของ a กำลัง u นะ ซึ่ง u ก็คือ sin x นะครับ เราก็ diff ได้เลยนะครับ3 step step แรกก็คือ a กำลัง u ก็ลอกตัวเดิมนะครับ5กำลัง sin x แล้วก็ ln a ก็คือ ln 5แล้วก็ diff sin x นะครับมันจะได้ cos x ต่อไปมาดูก้อนที่2นะครับ diff arctan root x ทั้งหมดยกกำลัง2มันก็จะอยู่ในรูป u กำลัง n นะครับ ซึ่งอยู่ในรูป u กำลัง2เป็น u ที่2แล้วกันอันนี้ u 1ก็ diff ไป3 step นะครับ step แรกเอา n ตกลงมาก็คือ2 step ที่2ก็คือ arc tan root x นะครับ ทั้งหมดจะยกกำลังหนึ่งก็ไม่ต้องเขียนอะไร แล้วก็ diff ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ diff arc tan root x ซึ่งตัวนี้ก็จะ ยังไม่จบนะครับ เราก็ต้องหาทำก่อนก็ star ไว้ หาที่ทำในว่างๆทำนะครับ diff arc tan u อันนี้เรามองเป็น u ที่3ก็จะได้ เป็น1ส่วน1บวก u กำลัง2ก็เป็น root x กำลัง2ใช่ไหมครับ แล้วก็ diff u ก็คือ diff root x นะครับ diff root x มันจะได้1ส่วน2 root x แล้วก็ก้อนนี้จะเป็น1บวก root x กำลัง2ก็เป็น1บวก x นะครับ โอเค ต่อไปมาดู step น่าจะสุดท้ายแล้ว จากบรรทัด y diff สีม่วงนะครับ ก็พวกนี้ก็ลอกมานะครับ เอา ln 5มาไว้ข้างหน้าก็ได้ค่าคงที่นะครับแล้วก็คูณ5 sin กำลัง x คูณ cos x นะครับ แล้วก็ เทอมนี้ นะครับ2ตรงนี้นะครับ ตัดกับ2ตรงนี้ก็หายไป ดึงบวกลงมา ตัวเศษเป็น arc tan root x ส่วน root x ตรงนี้ คูณ1บวก x วงเล็บปิดนะครับ อันนี้ก็คือคำตอบ โอเคส่วนของสูตรดิฟที่ใช้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ข้อนี้ก็จบนะครับสวัสดีครับ ครับมาดิฟ arc cos x กำลังสอง ln x นะครับ ก็มันจะอยู่ในรูป arc cos u นะฮะ ก็เทอมวงเล็บทั้งหมดก็จะเป็น u นะ ก็ดิฟไปแล้วนะครับก็จะเป็น -1ครับ หาร1ลบ u กำลังสองนะครับ แล้วก็ ดิฟ u นะครับอันนี้มันก็อยู่ในรูปดิฟผลคูณนะฮะ มันก็จะได้เป็น หน้านะครับแล้วก็ดิฟหลังดิฟ ln x ก็ได้1ส่วน x แล้วก็บวกหลัง ดิฟหน้าคือแล้วดิฟ x กำลังสองก็ได้ 2x โอเค มาบรรทัดนี้นะครับ ก็อันนี้ตัดอันนี้มันก็จะเหลือเป็นอะไรครับเหลือเป็น x เดียว นะครับ ลบก็ยังเป็นลบ ก็กลายเป็น เศษก็เป็น x นะครับบวก 2x มาไว้ข้างหน้าแล้วก็ตามด้วย ln x อันนี้ก็จะเป็น1นะครับแล้วก็ ลบ x กำลัง4คูณ ln กำลัง 2x นะฮะ หรือว่าถ้าเทอมนี้ไม่แน่ใจนะครับก็เขียนเป็น ln x กำลังทั้งหมดกำลังสองเลยก็ได้นะเพราะว่าตัวนี้นานๆจะโผล่มาที แล้วก็อีกช็อตหนึ่งก็จะดึง x ออกมาข้างนอกวงเล็บ มาไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับเป็นลบ x นะฮะ ครับมา diff e กำลัง arc cot root x นะครับเราก็จะมอง เป็น e กำลัง u นะครับ สูตร diff e กำลัง u มาเทียบฮะ ก็ diff ไปเลยนะครับมันก็จะได้เป็น e กำลัง arc cot root x นะครับแต่ถ้าเราขี้เกียจ ไม่อยากเขียน arc cot root x นะครับ ก็เป็น e กำลัง u นะครับแต่อย่าลืมแทนค่ากลับแล้วกันแล้วก็ diff arc cot root x นะครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ e กำลัง u ก็ดึงลงมาครับ แล้วมาดูสูตร diff arc cot ตัวนี้ก็จะเป็น u ตัวใหม่นะครับ เราเป็น u ที่2แล้วกัน เรา diff arc cot นะครับมันก็จะได้เป็นลบ1แล้วก็1บวก u กำลัง2ตัวใหม่ก็คือ root x นะครับทั้งหมดกำลัง2นะโชว์ให้ดูนิดหนึ่งแล้วก็ diff root x นะครับหรือ diff u 2ตัวนี้นะครับ อันนี้ diff หลายครั้งแล้วนะครับมันก็จะได้เป็น เศษ1ส่วน2 root x เพราะงั้นถ้าบรรทัดนี้เราเล็งได้ดีๆมันก็จะจบนะครับ เทอมข้างบนนะครับมันจะเป็นลบ e กำลัง u ก็แทนค่ากลับนะครับ เดี๋ยวใช้สีแดงกั้นนิดนึงจะได้ตามไม่ลาย e กำลัง arc cot root x นะครับแล้วก็ ให้เป็นปากกาแดงหมดเลยกัน ส่วน มันก็จะเริ่มด้วย2แล้วก็ root x นะครับคูณกับ1ก็มาจากตรงนี้นะครับ บวก root x ทั้งหมดกำลังสองคือ x อันนี้ก็คือคำตอบ เทอมแรกนะครับจะเป็นผลคูณแล้วก็อันนี้เป็นเทอมที่2นะ ก็ค่อยๆไล่ทำกันไปนะครับ นี้ก็เป็น หน้า แล้วก็ดิฟหลัง แล้วก็บวก หลังนะครับก็คือ arc cos เนี่ยนะ ดิฟหน้านะครับก็คือ ln 7ทั้งหมดกำลัง x นะครับ ใส่คูณไปด้วยแล้วก็ บวก ดิฟเทอมที่2นะครับ อันนี้ก็จัดรูปนะครับ ก็เป็น แทน x กำลัง2เป็นมุมของแทนนี่นะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ย จะกำลัง4ตัวนี้ มาดูเทอมแรกสุดนะครับ ln 7เนี่ยมันก็คือค่าคงที่นะครับ แล้วก็กำลัง x อันนี้ดึงมาเฉย diff arc cos นะครับ เรามองทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็น u ก้อนที่1นะ คือมันจะมี u หลายตัวนะครับ ตามสูตรมันก็ได้ไปเนี้ยลบ1แล้วก็ส่วน เปิดหัวรูท1ลบนะครับรูท แล้วก็ข้างในมี 3x นะครับทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็กลายเป็น 3x ธรรมดา แล้วก็ดิฟ รูท3แล้วก็ข้างในมี x ด้วยนะครับ หาที่ว่างทำ ตรงนี้แล้วกัน นะครับ รูท3มันเป็นค่าคงที่ ดึงออกมา แล้วก็จะ diff root x นะครับ root 3ก็คือ root 3แล้วว่า diff root x มันก็จะได้เป็น เศษ1ส่วน2 root x นะครับ สรุปแล้วมันก็ได้ root 3ส่วน2 root x เพราะงั้นเราเขียนไว้ก่อนเลยก็ได้นะ ต่อไปมาดูเทอมที่2เนี่ยบวก arc cos root 3นะครับแล้วก็ x เนี่ย อันนี้มันจะอยู่ในรูป a กำลัง u นะครับ คือ ln 7เนี่ยมันเป็นค่าคงที่นะครับ อันนี้ก็เป็น x ก็คือเป็น u u ตัวที่2นะ ก็ค่อยๆ diff ไปนะครับก็เป็น step 1ก็คือ a กำลัง u ก็คือ ln 7นะครับ ทั้งหมดกำลัง x แล้วก็ ln a คืออะไรครับ a คือ ln 7เพราะงั้นก็ ln ซ้อน ln ไปนะครับ ln ln 7แล้วก็ du ก็คือ u ก็เทียบเป็น x นะครับ dx by dx ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะ ต่อไปมาดูเทอมสุดท้ายนะครับ บวกดึงลงมา นี่ขยับไปนิดนึง แล้วก็อันนี้เราจะมองอยู่ในรูป u 3นะครับ กำลัง4มันก็คือ diff u กำลัง n นะครับ ก็ step 1ก็ n ตกมาข้างล่างครับ n ก็คือ4แล้วก็ u ก็คือแทน x กำลัง2นะครับ ทั้งหมด ก็กำลังแล้ว4ลบ1ก็เป็น3แล้วมันก็จะมี diff แทนต่ออีกนะครับ กระดาษพอไหม diff แทน x กำลัง2 diff tan นะครับมันได้อะไร diff tan ก็ได้ sec กำลัง2 x กำลัง2แล้วก็ diff x กำลัง2ที diff x กำลัง2ก็ได้ 2x นะครับ โอเคก็ค่อนข้างจะ เยอะนิดนึงนะครับ เทอมที่1ทำมาถึงนี้แล้วเทอมที่2นะครับมันค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับ ก็เทอมที่2มันยาวนะครับ ก็เลย ละไว้เป็นตัวนี้ ส่วนเทอมที่3ก็ บวก4คูณ2ก็เป็น8แล้วก็ตามด้วย x แล้วก็ แทน x กำลัง2นะครับ ทั้งหมดกำลัง3ก็มาใส่ตรงนี้ แล้วก็คูณเนี่ยครับ sec กำลัง2 x กำลัง2โอเคก็ บรรทัดนี้น่าจะตอบได้แล้วนะครับ ก็เรียงใหม่นะครับ ก็เป็นลบ รูท3ส่วน2นะแล้วก็ ลอน7ทั้งหมดกำลัง x นะครับ ข้างล่างจะเป็น รูท x แล้วก็1ลบ 3x แล้วก็บวกเทอมนี้ก็ลอกมานะครับ ถ้าจะเอาค่าคงที่ขึ้นก่อนก็ได้นะ ลอน7นี่มันจะเป็นค่าตัวเลขหนึ่งครับก็คือค่าคงที่ แล้วก็คูณลอน7ทั้งหมดกำลัง x คูณ arc cos root 3x แล้วก็ลอกเทอมนี้นะครับ โอเคคิดว่าน่าจะ ไม่ผิดนะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยข้อนี้ มีบางตัวตกขอบอ่ะ ตัวนี้นะครับ อันนี้ diff tan x กำลังสองนะครับมันจะได้ 2x sec กำลังสอง x กำลังสองนะ ครับผมสวัสดีครับ